มอร์นิ่งอินมอร์นิ่งอนไม่มอร์นิ่งเหรออ๋ออ่ามอร์นิ่งอิน ม m o นิ i งเอ็นมาหาพี่หน่อยอืมฮึม วันิ่งอินวอนิ่งพี่ทัศวอนิ่งอินวอนิ่งพี่ทัศพี่สัญญาเลยว่าต่อจากนี้ไปพี่จะบอกมอนิ่งอินดูเช้าบอกฝั่งนี้ดูคืน